บัดนี้วันที่24เดือนพฤศจิกาย,ยนพุทธศักราช2567เป็นวันที่3ที่ข้าพเจ้าอัศนีศีสิริโชคชัยขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริยัติและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักครา เันนชนะในบทส่วนอย่างต่อเนื่องด้วยเธอบทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักกับวาวเลสุอัตตาขัดฉันตุเทวตาสัทธรรมังมูนิราชัสสะสุนันตุสักขะโม ขาทังสเคกาเมจะรูปเปคิริสิขาระตะเตจันตะลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตรุวะนคะาหะเนเคหะวัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชละทะละวิสะเมยักขะขันทัพพะนาคาติดถันตา สันติเกยังมุนิวะระวะจะนังสาทโวเมสุนันตุธรรมะสวนากาโลอยัมภะทันตาธรรมะสวนากาโลอยัมภะทันตาธรรมะสวนากาโลอยัมภะทันตาบทที่สองบทสวดน,วนมัสการพระเจ้านโมต,สต,ต,ตัสสะภวะโตระโตสัมมาสมัมพุทธะนโมต,สต,ตัสสะภวะโตระโตสัมมาสมัพามสพุทธะ นะโมตัสสะภพราะว่ตัะรโตสัมมาสัมพุทธัสส์บทที่สามบทสวดไตรัตนสนาคมพุทธังสระนังขชามิทำมังสระนังขชามิสังคังสรนังขชามิทุติยัมปิพุทธังสรนังขชามิทุติยัมปิทำมังสรนังขชามิทุติยัมปิสังคังสรนังขชามิตติยัมปิพุทธังสรนังขชามิตติยัมปิทำมังสรนังขชามิ ตติยังปีสังฆังสรนังกระฉามิบทที่สี่บทสวดสัจจการิยาคาถานัตถิเมสรนังอัญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสระนังอัญังธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสระเนอัญังสังฆังเมสระนังวรัง เอเตนะสัจวัดเชนะสโธทิเมโฮตุสัพพทา